สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ฉ่ำไม่ไหว แอฟทักษอร โพสท่าสวยจึ้ง จนดีเจเป้ต้องแท็กนนกุล เรียกว่าหัวใจกำลังเป็นสีชมพูสะพรั่งสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอร กับนนกุลชานนท์ที่ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ โดยทั้งคู่นั้นก็กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด โดยเฉพาะกับเพื่อนในกลุ่มแม่แอฟที่พาไปเปิดตัวแทบทุกกลุ่มแล้ว อย่างล่าสุดว่างตรงกันก็เลยได้เห็นแม่แอฟทักษอรชวนนนกุลไปเจอแก๊งเพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นวันเกิดของเพื่อนพร้อมกับลูกสาวน้องปีใหม่ ที่ดูสนิทสนมกับนนกุลเป็นอย่างดี ดูแล้วก็น่ารักอบอุ่นมาก จะเรียกว่าเปิดตัวแล้วก็ว่าได้ ซึ่งจะเห็นว่าแอฟทักษอรตอนนี้ดูสวยฉ่ำและสดใสขึ้นมาก ล่าสุดเจ้าตัวได้ลงภาพใส่เดรสสีทองระยิบระยับ โพสท่าสวยแซ่บ งานนี้ทางแฟนคลับต่างก็เข้ามาชม รวมถึงดีเจเป้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า สวยนะ พร้อมแท็กชื่อนนกุล งานนี้หนุ่มนนกุลก็เข้ามากดไลค์ไวกว่าแสงเหมือนเดิม แต่ไม่ได้มาคอมเมนต์ อย่างไรก็ตามหลังบ้านอาจจะหวานมากก็เป็นได้จ้า